สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ต้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหราสตาร์ทีวีนะคะ จะเจอกับฤทธิ์ค่ะ จุฑามาสารวงกุลในช่วงเวลาดีๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการทำนายแบบจะๆด้วยนะคะ แน่นอนค่ะโหราสตาร์ทีวีของเรานะคะ เป็นประจำค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ การทำนายของเราแม่นยำอย่างแน่นอนสำหรับในวันนี้นะคะ ในวันพฤหัสค่ะ ดวงเมืองค่ะ ดวงดาวแล้วก็ดวงคุณนะคะ มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร ในช่วงแรกของเราท่านผู้ชมนะคะ ที่บอกว่าอยากจะทราบค่ะว่าเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง เราจะพูดโดยรวมให้ฟังนะคะในส่วนของดวงเมืองประเทศไทยของเรา นอกจากนี้นะคะสิ่งที่สำคัญที่เราอยากจะนำเสนอแล้วก็อยากจะให้ความรู้กับท่านผู้ชมนั่นก็คือในเรื่องเกี่ยวกับชื่อนามสกุลนะคะท่านผู้ชมอยากทราบ ต้องดูรายการของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชื่อนี้ นามสกุลนี้เลขบวกกันออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนอกจากนี้ค่ะ วันนี้ค่ะเราก็มีตัวอย่างนะคะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นกันอย่างชัดๆด้วย แต่ว่าจะเป็นใครนั้นก็ต้องรอติดตามชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะที่ต้องขอแนะนำอาจารย์ก่อนค่ะ อาจารย์นั่งอยู่ข้างๆนิดแล้วนะคะ อาจารย์นิชาพัฒน์โรจน์รัตนทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ
วันพฤหัสนะคะวันดีๆค่ะอาจารย์
วันดีๆ
ใช่ค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้ารายการอาจารย์ก็ได้เกริ่นแล้วก็บอกเลยด้วยนะคะว่าในช่วงเดือนนี้
อืม อืม
<laughs>
มัน
นะคะก็จะมีเหตุการณ์ที่อาจจะไม่ค่อยดีนัก
ไม่ค่อยดีค่ะอืม
อาจารย์บอกว่าวันที่3วันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้ก็ต้องให้ระวังเกี่ยวกับพวกฟืนไฟหรืออะไรที่เกี่ยวกับช่วงกลางคืนก็ต้องมีปัญหาด้วยนะคะ แล้วก็วันที่27ก็ต้องควรระวังอีกอย่างหนึ่งมันจะมีภาวะเกี่ยวกับเรื่องน้ำกับพายุมาด้วยนะพอดีอาจารย์มาตั้งดวงของวันที่27ออกมาดูเอ๊ะมันก็จะมีหลายๆหลายๆสิ่งเข้ามาแล้วเกี่ยวกับพวกประชาชนจะเดือดร้อนด้วยนะในวันนั้น จะมีคนที่เล่นหุ้นในวันนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องหุ้นด้วยนะคะที่ดู
แปลว่า
อืม
ถ้าอย่างนี้ตอนช่วงกลางคืนวันที่3ก็คือวันพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้แล้วนะท่านผู้ชมถ้าติดตามชมรายการของเราก็บอกต่อกันด้วยกันแล้วกันนะคะว่า
อืม ค่ะค่ะ
อาจารย์บอกว่าถ้าในช่วงกลางคืนหรือว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่ให้ระมัดระวัง
อืม ช่วงกลางคืนนี่ถ้าจะมีเหตุอะไรไม่ค่อยดีอ่ะช่วงวันพรุ่งนี้นะ
เหรอคะ
อืม
แต่ไม่สามารถบอกได้ไม่สามารถพูดได้
จริงๆบอกได้ก็ได้เดี๋ยวอาจารย์ตั้งแป๊บเดียวได้ไหมฮะจะได้ดูตรงนี้ก่อนจะได้เพราะเดี๋ยวจำไม่ได้ค่ะ
ค่ะ มันจะได้ทราบนะคะว่าเหตุการณ์อะไรแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าพรุ่งนี้เราอยู่กับครอบครัวดีกว่า
อืม อืม
อยู่ในบ้านของเรานี่แหละนะคะไม่ต้องไปไหน
แต่วันที่27อะไม่ค่อยดีเมื่อวานของวันพรุ่งนี้ก็ยังไม่เป็นไรเท่าไหร่นะฮะแต่วันที่27อะคนที่ออกไปข้างนอกหรือเดินทางไกลนี่จะมีปัญหาเข้ามาแล้วก็จะเป็นคนที่จะเสียหายเป็นกลุ่มด้วยนะคะ
คือจะ
อืม
อาจารย์บอกว่าอาจจะมีน้ำอาจจะมีพายุเข้ามาด้วย
ใช่ใช่ที่ดูก็มี
นอกจากนี้ก็คืออาจจะก่อให้เกิด ความเสียหายต่อ
เป็นวันที่ไม่ค่อยดีเลยมันเป็นวันแห่งโศกนาฏกรรม
โศกนาฏกรรม
ต้องให้ระวังด้วยนะคะ ตรงนี้มีจุดเด่นๆออกมาด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันนิดนึงค่ะท่านผู้ชมคือว่าทางที่ดีก็คืออย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะถ้าเราอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ
อืม อืม
อยู่กับครอบครัวของเราน่าจะสบายใจกว่า
ใช่
แต่พรุ่งนี้นี่วันศุกร์นะคะอาจารย์ส่วนใหญ่แล้วก็จะมี
พรุ่งนี้วันศุกร์
คือวันศุกร์และวันเที่ยวของแต่ละท่านด้วยใช่ไหมคะ
อืม
เที่ยวกลางคืนเนี่ยน้องๆหนูๆนะคะแล้วก็ทุกท่านเลยนะคะเพราะว่าวันศุกร์เลิกงานปุ๊บเที่ยวได้วันเสาร์ไม่ต้องทำงานค่ะอาจารย์
อืม
เพราะฉะนั้น วันพรุ่งนี้เลิกโปรแกรมก่อน ไม่ได้ห้ามนะจ๊ะแต่ว่าคือมันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าถ้ายังไงก็ระมัดระวังไว้ก่อนดีกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับฟืนไฟ
อืม
ที่อาจารย์ของมันจะมีเกี่ยวกับไฟด้วย
ไฟด้วยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จำไม่ค่อยได้พอดีเอกสารอยู่ข้างล่างเดี๋ยวดูอีกทีนะ
เดี๋ยวอาจารย์ลองตั้งดวงดูดีกว่านะคะว่า
เพราะเดี๋ยวบอกก็มันจะผิด
ในช่วงนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะคะว่าเราจะพูดโดยรวมในส่วนของดวงเมือง
อืม
นะคะว่าดวงเมือง ในเดือนธันวาของเรานี่จะเป็นยังไงนะคะโดยเฉพาะที่จริงแล้วอาจารย์จะพูดในส่วนของระบบทั้งปีเลยแต่พอดีในช่วงเดือนนี้ก็เป็นเดือนธันวาพอดีนะคะก็จะเป็นในส่วนของสิ้นปี
พรุ่งนี้จะเกี่ยวกับพวกภาวะเกี่ยวกับเรื่องการเงินหมุนเวียนขาดสภาพคล่องของแต่ละบุคคลโดยรวมนะคะปัญหาโดยรวมการเดินทางช่วงกลางคืนก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยมีนะ ให้ระวังเด็กที่มีเกณฑ์เดินทางด้วยนะที่ไปเป็นครอบครัวก็ต้องให้ระวังด้วย
อย่างนี้คือถ้าสมมติว่าเราจะออกต่างจังหวัด เอ๊ะรู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงวันหยุดยาว
แต่ คนที่จะมีปัญหาเนี่ยก็คือเป็นผู้ชาย
อ๋อ
ที่จะมีปัญหานะที่ดูแล้วก็คนในครอบครัว ที่จะมีเข้ามาพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวคุณแล้วการงานพรุ่งนี้จะสะดุดด้วยนะเรื่องการงานจะมีปัญหาสะดุดมีอุปสรรคปัญหาทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหุ้นพรุ่งนี้ก็ไม่ดี
มันเหมือนเป็นวันที่ไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้เป็นวันไม่ค่อยดีเลยนะคะแล้วก็วันที่27ที่ดูอีกวันหนึ่งนะคะ
อย่างนี้วันที่3วันที่27นี่เราต้องจับตามองเลยนะคะเนี่ยว่า
อืม เดี๋ยว
มันเป็นวันครอบครัวเพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวด้วยค่ะอาจารย์
แต่มันมีเวลาที่ควรไปนี่แต่ช่วงคืนมันจะมีเวลา ของดาว อันนี้ดูวันที่27ก่อนแล้วกันนะคะ
มันเป็นดาวที่ไม่ดีเหรอคะอาจารย์
มันเป็นดาวช่วงกลางคืนที่เสียเกิดวันกระทิงตัวผู้ก็คือเวลาช่วงกลางคืน
กระทิงตัวผู้
นะ
มีช่วงนี้ด้วย
มีกระทิงตัวเมียกับกระทิงตัวผู้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่า <laughs> เวลานี่มันเกี่ยวเนื่องกันหมดเลยนะคะ
โอ้โห
อืม
เป็นความรู้ใหม่คือนี่ไม่ทราบเลยแหละ
อืม
<laughs> กระทิงมีกระทิงตัวผู้ด้วยนะแล้วไม่มีกระทิงตัวเมีย
<laughs> อันนี้ ของคืนพวกนี้เป็นกระทิงตัวเมียไม่กระทิงตัวผู้กระทิงตัวเมียหรือวันผีขโมดนะคะ
คืออะไรคะผีขโมด
ผีขโมดก็คือเป็นวันเลิกที่เป็นวันเสาร์ที่มันไม่ดีฮะมันเกี่ยวกับช่วงกลางคืนที่มันจะมีเหตุออกมานะฮะ
โอ้
นะฮะ ช่วงประมาณ22.31 จนถึง 24.00 นะคะ
22.31